กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะมา ดักนี่เนาะตุ่มตุ่มดัก ตุ่มดักไอ <laughs> ตุ่มดักสัตว์น้ำเนาะครับเนาะ จะว่าตุ่มกุ้งกับบ่แม่นดอกครับผมแต่ว่ามันดักปลาดักหยังได้หลายหลายอย่างด้วย เป็นสัตว์หลงสัตว์น้ำนี่ดักได้หมดเนาะ วันนี้ผมจะมาดักให้พี่ๆน้าๆเบิ่งครับ มีอยู่ประมาณห้าหลังเนาะครับเนาะ สำหรับตุ่มดักกุ้ง เหยื่อที่ผมใส่นี่จะเป็น อาหารปลาดุกเนาะ เหยื่อไอเป็นอาหารปลาดุกครับมัดใส่ถุงแนวนี้ไว้ เพื่อให้มัน มันเข้ามาเนาะ แล้วก็มองมองนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะครับเนาะเพิ่นมีทั้งกุ้งกุ้งขาวแล้วก็ อ่าปลาหมอคางดำแล้วก็ไอ ปูดำครับผมปูดำใหญ่เห็นเพิ่นได้อยู่แล้วก็กุ้งขาวก็เห็นลอยอยู่มื้อเช้าเนาะก็เลยว่าจะลองมาดักเบิ่งเพื่อได้เพื่อหมานครับผม แต่ว่า ไอ้เฮาสิดักนี่คือ ตุ่มดักมุ้งนี่เพิ่น เพิ่นกาง ออกเป็นคือจั่งมุ้งนี่นะครับผมนี่ เป็นตุ่มดักมุ้งแบบ หกอันเนาะ หกช่องครับผม ข้างล่างเราก็จะมัด หรือว่าเวลาเราจะเอาปลาหรือว่าเอากุ้งออกเราก็ แกะหม้องนี้แหละครับ ส่วนเหยื่อนี่เราสิใส่ตรงกลางเนาะครับ มัดให้กลางๆนะครับแต่ว่า เหยื่อนี่บ่ต้องใส่หลายคือผมก็ได้ถ้าดักกุ้งฝอยเนาะแต่นี่ผมเน้น อ่าให้มันอยู่ได้เหิงๆเนาะครับเนาะเราก็มัดตรงกลางครับนี่ พอเรามัด กลางได้เรียบร้อยนี่ ถ้ามีหินใส่นำนี่จะดีครับเพราะว่าเพิ่นสิบ่ลอยเนาะ ถ้าวางไว้ซื่อๆนี่มันสิกินข้างนอกได้นะครับ ก็เลยต้อง มัด ตรงกลางครับนี่ ให้เพิ่นอยู่ตรงกลางพยายามให้เพิ่นอยู่กึ่งกลางหรือว่าลอยขึ้นจากพื้นนะครับ แล้วก็เวลาใส่นี่ เวลาเราใส่นี่เราก็ เบิ่งให้ดีๆครับอย่าให้เหยื่อเราลอยเนาะเพิ่นจะได้เข้าทางทางง่าเราได้ เราก็บัดนี้ก็ไปครับผมไปใส่นำกันเนาะแต่บ่ฮู้ดอกว่าสิหมานบ่ <laughs> เห็นกุ้งลอยมื้อเช้านี่ก็เลยว่าจะลอง เอามาใส่ลองเบิ่งปกติก็ดักแค่กุ้งฝอยเนาะกุ้งฝอยก็เข้าดีครับหกหกง่านี่ ไปครับผมลองไปใส่เบิ่ง เพื่อหมานครับผมไปกันครับ อันนี้ผมจะผูกไว้ใต้ไม้เนาะ จะสอดลงไปข้างล่างแล้วก็ใช้เชือกสีแดง ดักครับผม จะเอาไว้ใส่ข้างล่าง ใส่ไม้เนาะ จะจะดักแบบจมไปเลยครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าปลาตายหรือว่าอิหยังก็ค้างคืนก็บ่น่าจะเน่าเนาะ เราก็จั่งเอาไปแช่ตู้เย็นเอาครับผม จะผูกไว้นี่อันหนึ่งลองดัก ดักลึกแล้วก็ลักไอ้ดัก ดักลึกแล้วก็ดักตื้นนำเนาะ ปล่อยให้ถึงพื้นเลยนะครับเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเช้านี่น้ำจะลดแรงครับ มันจะขึ้น ถ้าตอนเย็นน้ำขึ้น ตอนเช้าไปฮอดยามมื้อเช้านี่น้ำมันจะลดครับผม อ่ะ หลังแรกดักเรียบร้อยครับ ไปครับผมมันหมาน ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ เอ้ย ยามค่ำครับผม ช่วงนี้ก็สีครึ้มๆเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม เออ เป็นที่เฮ็ดงานผมนะครับเนาะ ได้มาลงติดกับแม่น้ำใหญ่เนาะ มีเรือใหญ่แล่นผ่านคุมื้อเลยครับผมนะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเนาะ ครับใส่ต่อครับ สายเนาะครับเนาะ หลังสุดท้ายนี่ดักข้างโป๊ะครับ มุ้งนี่ดีอย่างหนึ่งครับผม กางดึงปึ๊บกางแล้วก็มัด เอาเหยื่อใส่ครับ เหยื่อใส่นี่ ให้มันอยู่กลางๆ สีกลางๆ หรือว่าลอยๆแหน่ก็ดีครับผม นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อย ไปลุ้นกันครับ ใส่ข้างๆนี่แหละ ข้างๆโป๊ะครับผม เผื่อมันมีปลา มีหยังมาเกาะเนาะ เราก็ดักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม บรรยากาศยามเย็นๆนะครับเนาะ ไปกันครับ มื้ออื่นเรามาชมกันต่อว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ไปกันครับผม พ้อกันมื้ออื่นเช้า สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านครับ สวัสดียามมื้อเช้าเนาะ หลังจากที่เราใส่ตุ่มดัก ดักไอ้กุ้งไว้ ตุ่มมุ้งเนาะ ไว้ บ่ฮู้ว่าสิมีตัวหยังเข้าแหน่เนาะ เช้านี้ ก็ได้เวลามายามนั่นแหละ เป็นเวลาอยู่ประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆเนาะครับเนาะ <coughs> บรรยากาศยามมื้อเช้า ของแม่น้ำเจ้าพระยา เปิด นี่ อยู่นี่ ได้หยังแหน่แล้วนะ โอ้ย ปิว ปึ๊บ บ่มีหยังเข้าเลย โอ้ย หึ อิหยังวะนั่น เหมือนจะเป็นปลาครับ อืม ปลายังไงนะ สองตัว สามตัว โอ้ มีปลาเขาอยู่ครับผม ปลาบูทะเลบ่ แม่นบ่ หรือปลาหยังบ่ฮู้นี่ โอ้ เหมือนปลาบูเลย <laughs> เขาหลายตัวพร้อมนะ พุ่นเด้ ยังบ่ทันตายอยู่ กินได้บ่เนาะ เอ้ย เต็มหม้องเลย นี่ ครับผม ปลานี่ เขามาสี่ตัวเนาะหลังนี่ อ๋อ ปลาบูทะเลบ่ ถ้าปลาบูบ้านเฮามันบ่แม่นแนวนี้ดอก แต่ปลาบูบ้านเฮา แต่ปลายังบ่ฮู้ครับผม ปล่อยดีกว่า บ่ฮู้จัก กินไปตายหรือบ่ ครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ลมพัดวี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 อยู่ <laughs> ได้มาเมื่อกี้ก็บ่ฮู้ดอกว่าปลาหยังเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เป็นหลังที่สองเนาะ โอ้ หลังนี้อยู่ข้างล่างอยู่ครับ ปลาหยังไงนะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เหมือนจะเป็นปลาซิว ปลาตัวเดิมครับผม <coughs> น้ำมันพัดนะวะ อุ้ย โอ้ย หลังที่สองก็ถือคือกันครับ นี่ เป็นปลานี่อีกแล้ว อ่า ถ้าจำบ่ผิดนี่ผมว่าปลาบูทะเลเนาะ นี่ เห็นบ่ แต่ว่าที่ผมไปตกน่ะมันเป็นตัว ตัวออกดำแล้วก็จะมีจุด นี่ก็ออกเหมือนจะเป็นจุดเกินครับ ปล่อยไป แล้วก็ปลาซิว <laughs> จะปลาซิวเนาะตัวนี้ เอาใส่ไว้นี่ครับ เพื่อปูมากิน เอาลงไว้คือเก่าเนาะ หลังที่สามเหมือนโดน โดนกุ้งหรือเปล่า กุ้งขาวครับผม อ่า กุ้งขาวเขาอยู่ โดนอยู่ครับผม โดนกุ้งขาวเนาะ อืม เดี๋ยวให้เบิ่ง กุ้งขาว ปลาหมอคางดำ อ๋อ แล้วขอหยัดอันนี้ก่อนครับ นี่เป็นลูกปลายังบ่ฮู้เนาะ นี่ ลูกปลากระจกหรือเปล่า แต่คือบ่ใส แล้วก็ นู่น อีกตัวหนึ่งครับ ลูกปลาหมอคางดำเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย ได้กุ้งขาวสองตัวครับผม นี่ ปลานี่อีกแล้ว ครับ ปลาหมอคางดำเนาะ นี่ ตัวหน่อยครับผม นี่ ปลาหมอคางดำ นี่ครับ ปล่อยดีกว่า เพราะเราโหจักเสีย มันได้หน่อยโพดเนาะครับเนาะ ปล่อยดีกว่า ปลาบู มันก็เป็นกุ้งขาวครับผม ว่าแหละเขาอีหลี เขาบ่ค่อยหลายครับ นี่เป็นกุ้ง กุ้งขาวครับผมนี่ ส่วนตัวนี้เป็นกุ้งกามกามเนาะ นี่ กุ้ง กุ้งแม่น้ำหรือเปล่าตัวนี้ แต่ว่าน่าจะเป็นกุ้งฝอยครับ <laughs> กุ้งฝอยคือสิมาใหญ่แต่ แต่ว่ามันมีไข่ล่ะ เดี๋ยวเราปล่อยไป เราเอาแต่กุ้งขาวไว้ตกปลาเนาะ ตัวนี้เพิ่นมีไข่ครับ ปล่อยไป เอาไว้แต่กุ้งขาวนี่ เดี๋ยวเอาใส่ไว้คือเก่า ตัวใดมันตายใส่ไว้นี่เพื่อปูมากินเนาะ หลังนี้คือขวมนะ น้ำมันพัดเนาะ เมื่อวานนี้ มาดูครับ ว่าห้าสิบหมานบ่ ตัวนี้ ว้า บ่ได้หยังเลย เอาไว้นี่คือเก่าครับ น้ำมันลง ไปเบิ่งอีกหลังอยู่พู้น โตอีกหลังเหมือนโปเอาไปกินแล้วบ่ <laughs> อุ้ย บ่ได้ <laughs> ต้องท้าให้นำขึ้นครับตัวนี้ ว่าจะเพ่ละ อันสุดท้าย คลิปนี้ก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ กับบรรยากาศข้างหลังนี่ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ครับผม บ่ค่อยหมานปานใดดอก แต่ก็มีให้ได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวเรามาลองซ้ำใหม่ครับ เดี๋ยวเอาก้อนหินมาถ่วงเนาะ บ่ให้มันลอย <laughs> แต่ว่านึกว่าน้ำมันจะบ่แห้งครับผม ใส่ไว้แต่ทุนใหม่นี่ น้ำโคตรแห้งครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ